สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก นะคะ วันนี้เราจะมาอยู่กันในแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ วันนี้หน้าเดียวนะคะ ก่อนจะไปทำนะคะคำศัพท์เหล่านี้จะเกี่ยวกับกีฬานะคะนะคะที่เป็นกิจกรรมต่างๆนะคะ เป็น activities นะคะ ทีนี้เรามาทบทวนคำศัพท์ก่อนนะคะคำศัพท์อันนี้นะคะจะอยู่ในวันพฤหัสนะคะที่ ยี่สิบสอง นะ นักเรียนเปิดสมุดดูนะคะ ทบทวนไปพร้อมๆกับคุณครูนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านคำศัพท์ก่อนนะคำแรกค่ะ sailing นะคะ sailing แล่นเรือนะคะ skiing เล่นสกี climbing ปีนเขา surfing กีฬาโต้คลื่นนะคะ cycling ปั่นจักรยาน skateboarding เล่นสเก็ตนะคะ swimming ว่ายน้ำ running วิ่ง frightening หวาดกลัว dangerous อันตราย exciting ตื่นเต้นนะคะ เหล่านี้นะคะจะเป็นคำศัพท์ที่เราจะมาใช้นะคะในการทำแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะอ่ะเมื่ออ่านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มนะคะ ในแบบฝึกหัดกันนะคะ วันนี้อยู่ในหน้าที่ ยี่สิบสอง นะคะ Smile Activities Review Time นะคะ ข้อหนึ่งใหญ่นะคะเขาบอกว่า complete the dialogue with the questions นะคะ ให้นักเรียนเติมนะคะ ในบทสนทนานะคะ ให้ถูกต้องให้นำนะคะ questions แปลว่าคำถามนะคะ ให้นำคำถามนะคะ มาเติมในบทสนทนานะคะ dialogue แปลว่าบทสนทนานะคะ บทสนทนา questions แปลว่าคำถามนะคะอ่ะทีนี้นะคะจะมีทั้งสองฝั่งนะคะ มีคนสองคนนะคะเขากำลังสนทนากันอยู่นะคะ คนแรกนะคะชื่อจูลี่ค่ะ และคนที่สองชื่ออดัมค่ะนะคะจูลี่เนี่ยคุยกับอดัมนะคะ นักเรียนจะสังเกตบทสนทนาที่อดัมเป็นคนตอบนะคะ จูลี่เป็นคนถามเนาะ จะเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะในฝั่ง A B C D นะคะในฝั่งขวามือของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแปลกันก่อนนะคะ ข้อ A นะคะเขาบอกว่า when do you do it when do you do it นะคะ when ตัวนี้นะคะ แปลว่าอะไรคะ เราเรียนมาแล้วนะคะ อยู่ในหน้าที่ประมาณ ยี่สิบนะคะ when แปลว่า เมื่อไหร่ค่ะ จดลงไปนะคะสำคัญมาก อันนี้เป็น ดับเบิลยู เอช question นะคะ ในการถามนะ when do you do it คุณเนี่ยนะคะจะทำจะทำกิจกรรมนี้เมื่อไหร่นะคะ จดคำแปลเองนะคะ Kru Nook จะพูดให้นะคะ นักเรียนจะได้จดนะ คุณเนี่ยจะทำกิจกรรมนี้เนี่ยนะคะ เมื่อไหร่นะคะ ต่อมาข้อ B นะคะ ข้อ B เขาบอกว่านะคะ What's your favorite sport? What's your favorite sport นะคะ favorite sport ตัวนี้นะคะ favorite ตัวเดียวเนี่ยนะคะ แปลว่าชื่นชอบค่ะ เราเจอบ่อยนะคะคำนี้ Sport แปลว่า กีฬานะคะ What นี่รู้อยู่แล้วนะคะ แปลว่าอะไรนะคะ กีฬาอะไรคะที่คุณเนี่ยชื่นชอบนะคะ กีฬาอะไรเอ่ยนะคะ ต่อมาข้อ C นะคะ Where do you do it? Where do you do it นะคะ Where ตัวนี้นะคะ แปลว่า ที่ไหนค่ะ จำได้ไหม เจอบ่อยนะคะในแบบฝึกหัด คุณเนี่ยนะคะจะไปเล่นหรือจะไปทำกิจกรรมนี้ค่ะ ที่ไหนคะ คุณจะไปเล่นมันที่ไหนนะคะ ต่อมาข้อ D นะคะ Do you need anything for it? Do you need anything for it นะคะ คุณเนี่ยนะคะต้องการหรือว่าจำเป็นนะคะเนี่ย need แปลว่าจำเป็นแปลว่าต้องการก็คือขาดไม่ได้เลยนะคะจำเป็นนะคะ คุณเนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้อะไรนะคะ anything ก็คือใช้สิ่งไหนใช้อะไรนะคะ ในการที่จะต้องทำมันน่ะนะคะ ใช้อะไรนะคะในการทำทีนี้เรามาดูนะคะบทสนทนาสนทนานะคะ ระหว่างจูลี่กับอดัมนะคะจูลี่เนี่ยจุดจุดจุดไว้นะคะเขาให้เราใส่คำถามนะคะ แต่อดัมเนี่ยนะคะตอบกลับมาแล้วนะคะว่า I love cycling นะคะแปลว่าฉันเนี่ยรักการปั่นจักรยานนะคะ แสดงว่าเขาต้องถามอดัมว่ายังไงคะจูลี่ อดัมตอบว่าฉันรักการปั่นจักรยาน แสดงว่าเขาต้องถามเกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับอะไรดี A เมื่อไหร่นะคะ คุณจะทำมันเมื่อไหร่ B คุณชื่นชอบกีฬาอะไรนะคะ C คุณจะทำมันที่ไหนนะคะ D คุณจำเป็นต้องใช้อะไรนะคะ ตอบได้ยังคะน่าเขาตอบเป็นชนิดของกีฬาขนาดนี้แล้วนะคะ แสดงว่าเขาต้องถามต้องถามเกี่ยวกับกีฬาที่ชื่นชอบนะคะ เอานักเรียนใส่คำข้อ B นะคะ What's your favorite sport นะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ไม่ต้องใส่ตัวอักษรข้างหน้า A B C นั้นน่ะนะคะ ใส่เป็นประโยคไปเลยนะคะอ่านะคะ What your what's your favorite sport นะคะ favorite แปลว่าชื่นชอบนะ อย่าลืมใส่เครื่องหมายคำถามนะคะ คุณเนี่ยชื่นชอบกีฬาอะไรนะคะ อดัมตอบว่า I love cycling ฉันเนี่ยรักการปั่นจักรยานนะคะ ต่อมานะคะ จูลี่ถามนะคะ เป็นข้อที่สอง จุดๆๆนะคะ แต่อดัมเนี่ยตอบว่า in the park near my house วิธีสังเกตข้อนี้ค่ะนักเรียน in the park เห็นไหมคะ มีคำว่า in มีคำว่า near นะคะ เป็นการบอกถึงตำแหน่งนะคะ เป็น preposition นะคะ การบอกตำแหน่งของสถานที่ ถ้านะคะ เห็นไหมคะ park แปลว่าสวนสาธารณะ house ก็แปลว่าบ้าน แสดงว่าทั้งหมดนี้นะคะ เกี่ยวกับสถานที่ทั้งหมดเลยนะคะ in แปลว่าในนะคะ near แปลว่าใกล้ สองอย่างนี้สองคำนี้นะคะ เป็นคำที่บ่งบอกถึง preposition นะคะ การบอกตำแหน่งของสถานที่นะคะ แสดงว่าถ้าบอกถ้าตอบเป็นการตอบที่เกี่ยวกับสถานที่ต้องเป็นคำถามที่ถามว่าอะไรคะ Kru Nook เคยสอนแล้ว when เมื่อไหร่ what อะไร where ที่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ใส่ข้อ D ข้อ C นะคะ Where do you do it? คุณจะไปทำมันที่ไหนเนี่ยเขาตอบว่า in the park near my house นะคะทำที่ไหนเขาก็เลยตอบว่า ในสวนสาธารณะที่อยู่ใกล้บ้านของฉันนะคะอ่านักเรียนเอาข้อ C มาใส่เองค่ะ ตรงนี้นะคะ เป็นประโยคนะคะ Where do you do it นะคะ ต่อมา number three นะคะ ข้อสาม Julie นี่นะคะ จุดๆนะคะ แต่อดัมเนี่ยตอบว่า on Sunday afternoon สังเกตค่ะข้อนี้ เห็นคำว่า Sunday Sunday แปลว่าอะไรคะ Sunday วันอาทิตย์นะคะ เป็นการบอกวัน และบอกช่วงเวลา ช่วงเวลาคือตอนกลางวัน ถ้าบอกเป็นวันและช่วงเวลาแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าต้องถามเกี่ยวกับอะไรคะ when เมื่อไรนะคะ เพราะฉะนั้นใส่ข้อ A ลงไปนะคะ ในข้อที่สามนะคะ ใส่ตรงนี้นะคะ When do you do it นะคะ ใส่เองนะคะ ข้อ C นะคะ number four Julie นะคะ จุดๆแต่อดัมเนี่ยตอบว่า yes I need to wear a helmet นะคะ เห็นคำว่า need ไหมคะ เหมือนกับข้ออะไรอะไรเลยคะ ข้อ D ใช่ไหม วิธีสังเกตนะคะ ถามอะไรตอบอันนั้นนะคะ แต่ดูอีกนิดนึงค่ะนักเรียนเขาบอกว่า wear wear แปลว่าสวมนะคะ สวมอะไรเอ่ย helmet หมวกกันน็อกนะคะ ใช่นะคะ ฉันเนี่ยต้องการที่ต้องจำเป็นที่จะต้องใส่หมวกกันน็อก สวมหมวกกันน็อก เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะเขาก็จะถามว่า do you need anything for it นะคะ คุณจำเป็นต้องใช้อะไรไหมนะคะ ในการที่จะเล่นมันนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เอาข้อ D มาใส่ค่ะ ใส่ประโยคนี้นะคะอ่าเสร็จแล้วนักเรียนเช็คคำตอบของนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันในข้อที่สองอ่าทีนี้เรามาดูข้อสองนะคะ เขาบอกว่า read and write the letter A B C or D on the space นะคะ ให้นักเรียนเติม A B C D เนี่ยนะคะ ลงในช่องว่างนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูนะคะว่า A B C D เนี่ยนะคะเขาให้อะไรเรามานะคะ ก่อนที่เราจะไปดูเนื้อเรื่องนะคะ Kru Nook อยากให้นักเรียนดูตัวเลือกที่เขาให้มาก่อนนะคะอ่ะทีนี้นะคะเรามาดูนะคะ อันแรกข้อ A นะคะ building sand castles นะคะ building sand castles building แปลว่าสร้างค่ะ การสร้างนะคะ sand แปลว่าทราย castles แปลว่าปราสาทนะคะ การสร้างปราสาททรายนะคะ สร้าง เขียนลงไปนะคะ มันเป็นคำศัพท์ที่นักเรียนเนี่ยควรที่จะทราบนะคะ ต่อมานะคะ collecting seashells นะคะ collecting เป็นอันนี้นะคะ แปลว่าการสะสมนะคะ สะสมอะไรเอ่ย seashell seashell ค่ะ shells แปลว่าหอย เปลือกหอยนะคะ การสะสมนะคะ สะสมเปลือกหอยนะคะ เปลือกหอย อ่า นะคะ ต่อมาค่ะ playing volleyball การเล่นอะไรคะ เล่นวอลเลย์บอลนะคะอันนี้เขียนเองนะคะ ง่ายๆนะคำศัพท์คำนี้ ต่อมาข้อ B นะคะ ข้อ B เขาบอกว่า for more information คำที่นักเรียนควรทราบคือคำว่า information แปลว่า ข้อมูลค่ะ more แปลว่ามากขึ้นนะคะ แปลว่ามาก แปลว่าเพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณนะคะ อันนี้ข้อ B นะคะ เขาจะบอกว่าข้อมูลนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อ่า นะคะ ต่อมาข้อ C เขาบอกว่า a fun filled camp on sunny beach นะคะ fun filled แปลว่า แปลว่าอะไรคะ เต็มไปด้วยความสนุกนะคะ เต็มไปด้วยความสนุกนะคะ แคมป์ก็คือที่พักนี้นะคะ ในที่พักของ Sunny Beach แสดงว่าเป็นเกี่ยวกับชายหาดแล้วนะคะ beach แปลว่าชายหาดนะ ชายหาดเนี้ยนะคะ ชื่อว่า Sunny Beach นะคะ เขาบอกว่าชายหาดเนี้ยนะคะ จะเต็มไปด้วยความสนุกนะคะอ่า Sunny Beach เนี่ยเต็มไปด้วยความสนุกนะคะ เอานักเรียนจดนะคะ เต็มไปด้วยความสนุกนะคะ เต็มไปด้วยคำนี้นะคะ ความสนุกนะคะ Sunny Beach คือชื่อของชายหาดนะคะ Beach นะคะ ในชายหาดนี้นะคะ ชื่อว่าชายหาด Sunny เนี่ยนะคะ เต็มไปด้วยความสนุกนะคะ ต่อมาข้อ D ค่ะ including นะคะ including sailing surfing and water skiing including ตัวนี้ค่ะ ไฮไลท์ไว้เลยนะคะ including แปลว่ารวมทั้งค่ะ รวมทั้งนะคะ มีอะไรบ้างคะ sailing แล่นเรือจำได้ไหมเอ่ยคำศัพท์ นี่นะคะ เปิดกลับไปดูค่ะ ถ้าจำไม่ได้นะคะ จดเองค่ะว่ามีอะไรบ้าง sailing surfing นะคะ แล้วก็ skiing water skiing นะคะ water skiing เนี่ยนะคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูนะคะคำนี้ water skiing ก็คือการเล่นโต้คลื่นในน้ำนะคะนะจะเป็นเกี่ยวกับแบบนั้นนะคะ เอาทีนี้เรามาดูค่ะนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเนื้อเรื่อง อ่ะทีนี้เรามาดูเนื้อเรื่องนะคะ นักเรียนเตรียมจดนะคะ จดคำแปลไว้นะคะอ่ะเขาบอกว่า Water Sport Club แสดงว่าเรื่องนี้นะคะจะเกี่ยวกับอะไรคะ Water Sport Club เป็นนะคะกีฬานะคะทางน้ำนะคะ คลับก็เหมือนกับสโมสรนะคะที่เขาเอาไว้เล่นนะคะ เป็นที่อยู่ที่รวมตัวกันนะคะ ทีนี้เขาบอกว่านะคะ Welcome to Water Sport Club นะคะ Welcome to ค่ะนักเรียนคำนี้นะคะ Welcome to แปลว่ายินดีต้อนรับนะคะ จดไว้นะคะ นักเรียนไปที่ไหนนักเรียนจะเห็นคำนี้นะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Water Sport Club นะคะ We are very proud to offer We are very proud proud ตัวนี้แปลว่า ภูมิใจเสนอค่ะ พวกเราเนี่ยนะคะ ภูมิใจเสนอนะคะ จดคำนี้ค่ะ ภูมิใจเสนอนะคะอ่ะภูมิใจเสนออะไรคะข้อหนึ่งจุดจุดจุด for children สำหรับเด็ก ภูมิใจเสนออะไรเอ่ย ข้อ A สร้างปราสาททราย ข้อ B ข้อมูลเพิ่มเติมนี่ไม่ใช่แน่นอนนะคะ หรือข้อ C ภูมิใจเสนอนะคะ Sunny Beach นะคะ ที่เต็มไปด้วยความสนุกนะคะ หรือข้อ D นะคะ จะเป็นการบอกชนิดกีฬานี่ไม่ใช่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นการเกริ่นแสดงว่าเราเนี่ยจะต้องภูมิใจเสนอสถานที่ใช่ไหมคะ ที่เราจะบ่งบอกว่ามันเนี่ยเต็มไปด้วยความสนุกนะคะ เพราะฉะนั้นนำข้อ C ไปใส่ค่ะ ข้อ C นะคะอ่าได้แล้วนะคะ เขาประโยคนี้นะคะก็จะได้ว่า we are very proud to offer a fun-filled a fun-filled camp on Sunny Beach นะคะ for children from นะคะ from ten to sixteen years old in July นะคะหาดพวกเราเนี่ยนะคะภูมิใจเสนอนะคะ หาด Sunny Beach นะคะที่เต็มไปด้วยความสนุกนะคะสำหรับเด็กนะคะที่มีอายุค่ะตรงนี้ค่ะจะเป็นช่วงอายุนะคะ เป็นการบอกช่วงอายุนะคะตั้งแต่ สิบ ขวบ สิบ ปีนะคะถึง สิบหก ปีนะคะ ในเดือนอะไรคะบอกเดือนด้วย July คือกรกฎาคมนะคะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่านะคะ There are many kinds of water sport. There are many kinds. Many แปลว่าหลากหลายค่ะ แปลว่าหลายนะคะ แปลว่าเยอะนะคะ หลากหลาย kind ตัวนี้แปลว่าชนิดค่ะ ตัวนี้แปลว่าหลากหลายนะคะ แปลว่าหลายก็ได้ แปลว่าเยอะนะคะ There are many kinds of water sport. Water sport คือกีฬาทางน้ำนะคะ กีฬาทางน้ำนะคะ มีกีฬาทางน้ำนะคะ หลากหลายชนิด จุดจุดจุด for children to practice นะคะ มีกีฬาทางน้ำหลายชนิด แสดงว่าหลายชนิดเขาต้องการบอกอะไรคะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยนะคะเขาบอกว่า practice นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยนะคะได้ฝึกนะคะได้ทำแสดงว่าเด็กๆเนี่ยจะต้องเป็นไงคะกีฬาทางน้ำ เราก็ไปดูสิคะว่าข้อไหนเนี่ยที่เขาจะบ่งบอกนะคะว่า เป็นกีฬาทางน้ำข้อ A ไหมการสร้างปราสาทไม่ใช่นะคะ ข้อ D อ่าทีนี้มีข้อ D ค่ะ ข้อ B เนี่ยไม่ใช่แน่นอน ข้อ D in อะไรคะ including sailing เห็นไหมคะ sailing แล่นเรือ surfing ก็เป็นกีฬาทางน้ำ water skiing ก็เป็นกีฬาทางน้ำเหมือนกันค่ะ เขาต้องการที่จะบอกนักเรียนว่ากีฬาทางน้ำเนี่ยมีหลายชนิด ซึ่ง รวมทั้งเนี่ยก็คือมีอะไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ใส่ข้อ D ค่ะ ข้อนี้นะคะก็จะแปลว่า นะคะมีกีฬาทางน้ำหลายชนิดนะคะ รวมไปถึงการแล่นเรือ การเล่นกีฬาโต้คลื่นนะคะ หรือจะเป็นการสกีนะคะ water ski นะคะ กีฬาทางน้ำนะคะที่ เหมือนการโต้คลื่นนะคะสำหรับเด็กนะคะที่จะได้ฝึกฝนนะ ต่อมาค่ะ Children we will love fun activity like เด็กๆเนี่ยนะคะ children แปลว่าเด็กๆ เด็กๆเนี่ยนะคะจะต้องทำไมคะ รักในความสนุกนะคะ รักในกิจกรรมนี้มากๆนะคะ like ตัวนี้นะคะเด็กๆ like ตัว like ตัวนี้ไม่ได้แปลว่าชอบนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวที่บ่งบอกนะคะ เป็น preposition นะคะ การบอกตำแหน่งการบอกนะคะว่า เช่นนะคะ มีอะไรบ้างค่ะ เช่นค่ะ ตัวนี้แปลว่าเช่นนะคะ เช่น จุดๆๆค่ะ เด็กๆเนี่ยจะต้องรัก แล้วก็สนุกกับกีฬานี้มากนะคะ เช่น เช่น แสดงว่าเขาต้องยกตัวอย่างและกีฬาอะไรคะที่เหมาะกับเด็กเหลืออันเดียวแล้วค่ะ อันนี้เราใส่แล้วนะคะ เหลืออะไรเอ่ย เหลือข้อ A กับ B อะไรคะที่มันบอกว่าเช่น แล้วก็มีกีฬา มีกิจกรรมเยอะๆอะค่ะ ข้อ A building sand castle การสร้างปราสาททราย หรือข้อ B ข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นข้อ สาม นี่ตอบ A ค่ะ นะคะ Children we will children will love fun activities like นะคะ building sand castle นะคะ collecting seas collecting sea shells นะคะ and playing volleyball นะคะ กิจกรรมที่เด็กๆเนี่ยนะคะจะต้องชื่นชอบหรือรักในกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะมีการสร้างปราสาททรายนะ สะสมเปลือกหอยนะคะ แล้วก็การเล่นวอลเลย์บอล เพราะฉะนั้นสุดท้ายค่ะ เขาบอกว่า call นะคะ Kara นะคะ Kara Smith นะคะ call Kara Smith นะคะ ให้โทรหาใครคะ call ตัวนี้แปลว่าโทรค่ะ โทร โทรหาใครเอ่ย โทรหา Kara at เห็นไหมคะ นี่ มีตัวเลขมาให้ แสดงว่าเป็นเบอร์โทรแน่นอนเลย แสดงว่าตรงนี้ค่ะ จะต้องเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับอะไรคะ อันสุดท้ายแล้ว อ่า ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยให้โทรไปหาคาร่าสมิธนะคะ ที่เบอร์นี้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายนี่ตอบ B ค่ะ นะคะ นักเรียนเช็คคำตอบให้เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้